สวัสดีทุกท่านครับ คลิปนี้ก็ยังอยู่กับพระอาจารย์น็อตวัดตึกหิรัญราษฎร์นะครับที่ตำบลเจ็ดเสมียนอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนะครับ
อ่า
ผมเคยเข้ามางานวันไหว้ครูฮะแล้วก็เห็นว่าตำราที่
อืม
เป็นของ สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยหลวงปู่อ่อนเนี่ยครับอาจารย์
อืม
อันนี้คือ ส่วนที่ตกทอดมาถึงหลวงปู่เหลือบใช่ไหมฮะ
อ่า
ตั้งแต่หลวงปู่อ่อนนะฮะ
เนี่ยแล้วก็หลวงพ่อแทงก็มาแลกเปลี่ยนวิชาเรียนกันมาเนี่ย
อืม นะฮะ
ขอก็เรียนกันเรียนนี่แหละ ตำราพวกนี้เป็นมีทั้งตำรายาก็มีเป็นทั้งตำรา
เหรอฮะ
เป็นทั้งตำราคาถาอาคมก็มี
อืม เหรอฮะ
ใช่
แล้วอย่างอันนี้ลายมือของใครพระอาจารย์พอทราบไหมเนี่ย
ไม่ไอลายมือไม่มีใครรู้อะ
นะฮะ เพราะพระอาจารย์เข้ามานี่ยังไงตอนแรกเลยอ่ะเข้ามาเห็นตำราเนี่ยเจอตำรานี้อยู่ยังไงอะพระอาจารย์
ไม่ใช่ ตำรานี้ เขา หากันมาก่อน หาอะไรก็หาไม่เจอ
นะฮะ
มาผม เขาหากันไงผม
หมายถึงว่าเขาหาตำรา
ไม่มีใครเจอ
เหรอฮะ แล้ว
มายุคผม ไปเจอเองเลย
เจอที่ไหนพระอาจารย์อยู
อยู่ใน
่
มันเป็นหีบ
เหรอฮะ
เจอเมื่อปี2546
อืม
ผมก็
เจอตอนปี46
เก็บ บูชาเก็บศึกษาเรียนตั้งแต่ปี45 46
ตอนนั้นพระอาจารย์ยังไง
เป็น
ดูขอมอ่านขอมได้แล้ว
อ่านได้แล้วตอนนั้นเรียนแต่เรียนพวกขอมตั้งแต่เป็นเณรนะ
เหรอฮะ
บวชเณรเมื่อพ.ศ. 2543อ่ะ
อืม เหรอฮะ
บวชเมื่อปี43แล้วก็บวชพระเมื่อปี45
อ๋อ ครับ อันนี้เป็นยันอะไรครับยันธงอะไรครับเนี่ย พอจะทราบไหมพระอาจารย์
เนี่ย
อ่าฮะ
อันนี้เป็นยัน
ฮะ
หลายๆอย่างรวมกันเป็นยันเกี่ยวกับพวก
คาถาใช่ไหมครับอาจารย์
เป็น ส่วนใหญ่ยันชุดเนี้ยเป็นยันเกี่ยวกับเมตตา
เพราะว่าด้านบนนี่มีณชาลิตินะ
เป็นหัวใจพระศิวลี
ด้านบนสุดเนี่ยนะยอดนู้นเลยฮะยอดธงนะฮะ
อ่า อ่า
นะ อันนี้มีคนมาขอคัดลอกเยอะไหมพระอาจารย์
มีมี
เหรอฮะ
อืม
อันนี้คือเล่มนี้คือสำหรับอันนี้เลยโอ้โหไหนไหนพระอาจารย์โอ้ถ้ากางออกมานี่ยาวมากเลยนะ
อ่า ยาวยาวยาว
โอ
นี่เป็นชั้นหนึ่งนี่เป็นปึก
้
เป็นนั่นหนึ่งหน้าหนึ่งหน้าหนึ่งจะมีแค่นี้ นี่อีกหน้าหนึ่ง
อืม
นี่สมัยก่อนใช้หมึกจิ้มเขียนนะ
อ๋อเหรอฮะ
อ่า
อ๋อ โอ้โห
อืม
พระอาจารย์ไปเจออยู่ในลัง
ใช่
นะฮะ โอ้มีเขียนลงลายอักษรเป็นดินสอไว้ด้วยนะแล้วก็ใช้หมึก
อืม เป็น
โอ้โหยาวมากเลย
สมัยก่อนหลวงพ่อแทนหลวงพ่อเลือบ
ครับ
เขาเรียนจากตำรานี้เนี่ย
อืมโอ้โห อันนี้เก่าโดยแท้เลยนะ
อ่า
อายุน่าเป็นร้อยนะหลักร้อยนะ
อ่า
โอ้ด้านหลังเขาก็จะมีเขียนไว้อีกต่างหาก
ใช่
เป็นยังไงฮะ
มันเป็นพับพับไปพับมาไง
อ๋อไหนขอชมด้านหลังหน่อยพระอาจารย์
เป็น ตับตับหนึ่งก็จะมี เป็นตับตับไปฮะ
อืม คัดด้วยลายมือ
อ่า
โอ้นี่ติดแล้วพระอาจารย์ อ๋อ
ก็จะ
โอ้ ใครศึกษาหมดนี่สุดยอดเลยนะเนี่ย
สมัยก่อนเขาเขียนเออ
<laughs> โอ้โห อ๋อ
อืม
นี่
สมัยก่อนเขาใ
อืม นะฮะ
ช้เป็น ปากกาจิ้มจิ้มจิ้มหมึกอะ แล้วก็เขียน
หัวแรงเหรอฮะใช่ไหมฮะ
เป็นปากกาจิ้มประมาณนั้นแหละเป็นหมึก
นะฮะ โอ้อ่านแต่ละเล่มไม่เหมือนกันใช่ไหมอาจารย์ศึกษาหมดไหมอย่างเงี้ยไม่หมดแน่
ไม่เหมือนกัน อ๋อไม่หมดหรอก
นะฮะ อืม
ไอ้พวกนี้ใช้หมึกแต่ไอ้พระเดิมในขานี้ใช้ช็อก
อ๋ออันนี้น่าจะเป็นคนละสำนักกันหรือเปล่า
อ่าคนละ เป็นช็อกใช้ช็อกเขียน
อืม อะไรฮะ เออ อันนี้เป็นด้านไหนครับอันนี้เป็นลายยันเหรอฮะ
เป็นยัน
ที่เขาใช้อย่างนี้นำไปสักได้ไหมพระอาจารย์ยันกบอะไรนะ
หืม
อันนี้เขาเขียนนะยันอะไรนะกบอะไรเนี่ย กบอกอะไรเนี่ย
มันเป็นการเขียนแบบภาษาไทยแบบโบราณอ่ะ
อืม บางคำก็อ่านยากนะ
อ่า
น่าจะดีนะยันรูปกบเหรอเนี่ย
นก
นกเหรอเนี่ยนกเหรอยันกบเนี่ยวะอาจารย์
อืมแต่นี่มันเป็นโคลาอัน
อ๋อคนละอันนะอ๋ออยู่คนละอันนี้นะ
นี่ ไอ้พวกนี้เขาเอาไว้ที่นาสมัยก่อน
ยังไง
กัน กันนกกันกบกันพวกอะไรในนาไงสมัยก่อนนะ
อ๋อเนี่ยมีมัดมือมัดเท้าไว้เนี่ย
ไอ้นี่ก็เอาไว้กันกับพวกกระทำไง
อ๋อแล้วขอดูอีกหน่อยพระอาจารย์มีอะไรที่
อืม
อันนี้แหละฮะพระอาจารย์พอรู้ไหม
ยันดวงอะ
อ่า
ยัน นิราหู
อ่า
อันนี้ยันราหู
โอ้นี่ต้องนั่งอ่านกันยาวเลยฮะ มีแล้วมียันไหนที่พระอาจารย์นำไปใช้แบบว่า ลงให้ลูกศิษย์บ้างไหมพระอาจารย์ มีไหม
มันก็อยู่ในนี้แหละ
เหรอฮะ
มันก็อยู่ในนี้แหละ
อืม อ่า
ไม่รู้วันไหนมัน
เหรอฮะ น่าจะเป็นคนละไอ้นี่กันนะคนละที่กับอะไรเมื่อกี้ที่ให้ดู มีอันไหนแบบขั้นสุดยอดเลยครับพระอาจารย์
ฮะ
มีไหมหรือว่าสุดยอดทุกตำราแหละดูท่าแล้วนะ
สุดยอดหมดสุดยอดหมดแหละแล้วแต่เรา
โอ้
จะใช้อันไหน
อืม นะฮะ คนที่เขามาเรียนมาขอคัดลอกในส่วนมากจะไม่ใช่ตำรายาแน่ผมคิดว่านะน่าจะเป็นตำราด้านสักยันต์หรือเปล่าพระอาจารย์
ใช่ใช่
ใช่ไหม อืม
มันมีคาถาด้วย
อ๋อมี ตำราคาถาอยู่ในนี้ด้วย
มันเนี้ย
และพิธีไหว้ครูนี่ก็ต้องยกตำรานี้ไปประกอบพิธีด้วยใช่ไหมพระอาจารย์
ใช่ใช่
แล้วแต่เดิมล่ะแต่เดิม หลวงปู่เหลือบ ท่านได้นำไป ขึ้น เข้าพิธีด้วยหรือเปล่าพอทราบไหมพระอาจารย์
ไม่รู้
นะฮะอันนี้เหมือนกันไหมพระอาจารย์อันนี้เป็นด้านอะไรเนี่ยเลิกยามอะไรเนี่ย
ดูดวง
อ๋อ อ๋อ
มีหลายแบบไงดูดวงดูดวงอะไรเนี่ย
อ่า อันนี้
แล้วแต่เขาจะ ใช้อะไร
ครับ อืม อ่า อันนี้จะเป็นด้านไหนครับอาจารย์
หืม
อ๋อ อืมเขาจะมี
เป็นยา
อืมอ๋อรักษาโรครักษาแต่ละจุดอะไรเงี้ยนะนะ
ดูมะเร็ง
อ๋อเหรอฮะอ๋อมีรักษามะเร็งด้วยเนี่ย เนี่ย
นี่มะเร็งที่ท้อง
อืม
มะเร็งอะไรพวกเนี้ย
อ๋อเหรอฮะ
ดูกี่วันตายอะไรพวกนี้ไง
อืม อืม นะฮะอ๋อนี่ยาตำรายาตำราแพทย์แผนโบราณ
แพทย์
อืม โอ้ อันนี้อะไรอ่ะ โอ้ต้องมาดูกัน
มะเร็งไงมะเร็งคางหมู
อ๋อเหรอฮะ
มะเร็งคางนี่เป็นที่คางมะเร็งที่คออะไรพวกเนี้ย
อืม เออ
เขาจะใช้เขียนเป็นรูปคนเป็นแบบลายไทย
อ๋อ เนี่ย อ่าแล้วก็นู่นโอ้โหเยอะแยะนะถ้าจะดูกันนะไม่จบอ่ะนะถ้าดูกันหมดนี่ไม่จบแน่
แง่ไม่จบอ่ะ
เออนะ แล้วก็พระอาจารย์ผมถามหน่อยฮะพ่อแก่มีความสำคัญยังไงพระอาจารย์พอทราบไหมพระอาจารย์ ถามแบบคนไม่รู้เลยอ่ะไม่รู้เลยอ่ะ อ่า
พอแก่นี่ก็
ครับ
สืบกันมานะตั้งแต่สมัย อินเดียสมัยพราหมณ์โบราณนะ
ครับ
เขาเปรียบเสมือน พ่อแก่นี่ก็คือพระฤาษี
อืม
พระฤาษี ก็คือเปรียบเสมือนเป็นบรมครูของศาสตร์ต่างๆ
ครับ
ทุกอย่างอ่ะสมัยก่อนฤาษีได้เป็นครูไง
อ่า
ฤาษีเป็นผู้ศึกษาแล้วก็รวบรวมไว้
ครับ
แต่คนไทยมาเรียกเป็นพ่อแก่
อืม
แต่จริงๆก็คือพระฤาษี
อ่า
พระฤาษี บรมครูองค์แรกก็คือพระฤาษีนารัตถะ
อืม
พระฤาษีนารัตถะนี่ ก็คือพระฤาษีนารอดนั่นแหละ
ครับ อ่า
พระฤาษีนารอดนี่เป็นฤาษีที่ใหญ่ที่สุดในบรรดาฤาษีทั้งปวง
อืม
เขายกย่องพระฤาษีนารอดเป็นบรมครูของฤาษี
เหรอฮะอืม
เพราะว่าฤาษีนารอดเกิดมาจาก พระพรหม
อืมอ่า
ก็เคยดูเปล่าที่ในหนังอินเดียที่จะมี คนที่ดีดพิณนาร้ายนาร้ายนั่นแหละเขาเรียกกันฤาษีนารัตถะ
อ่าอ่า ก็คือองค์นั้น อืม
นารัตถะกับฤาษีนารอดนี่แหละ
ครับครับอ๋อเราก็ต้องมีการบวงสรวง
นะ
จัดไหว้ท่านนะฮะ แล้ว
พอ
ถ้าไม่บูชาอะไรอาจารย์
เขาที่เขาให้บูชานี่เพราะว่าอะไรคนเราเนี่ย ต้องมีความกตัญญู
ครับ
กตัญญูก็คือ มีความ นอบน้อมมีความกตัญญู
ครับ
ก็คือการบูชาระลึกถึงพระคุณของครูบาอาจารย์แล้วก็จัดให้มีการทำบุญ
อ๋อ ครับ อืม
ไหว้ครูก็ดี
อืม
ทำบุญเลี้ยงพระ ฉลองอะไรกันแล้วแต่เราอะนะแล้วก็เพื่อที่จะนี่แหละบูชาคุณของครูบาอาจารย์ที่
อ๋อ
มอบวิชาตำราการศึกษาเล่าเรียนอะไรเนี่ย
ครับ
ให้นะประมาณนี้
อ๋อนะฮะ
มันแล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลนะโยม
อ๋อ
บางคนเขาก็ไม่บูชา
ครับ
บางคนเขาก็บูชา
อ่า
มันแล้วแต่ความเชื่อของใครของเขา
อ่าฮะ อ่า ใช่ไหม
ฤาษีนี่ ในความเชื่อเขาว่าฤาษีเนี่ยเมื่อบูชาไปแล้ว
อ่า
เพราะฤาษีพ่อแก่เนี่ยพูดกันแบบว่า ฝ่าสนิทชิดเชื้อเขาจะเรียกพ่อแก่เพื่อให้เปรียบเสมือนพ่อกับลูกอ่ะเข้าใจไหม
ครับ
เมื่อบูชาไปแล้วก็จะทำให้เกิด เป็นเมตตามหานิยมก็ดีเป็น
อืม
คนรักใคร่ก็ดีประมาณนี้โยม
อืม
เพราะว่าฤาษีนี่
อ่า
พระฤาษีนี่ก็เกี่ยวกับเมตตาอยู่แล้ว
อืม
ท่านก็มีเห็นไหมที่เป็นรูปเสียนเห็นไหม
ครับ
ทำเป็นยิ้มน่ะ
อ่า
ยิ้มแสดงอาการก็คือ ความเมตตา
อ่า
ความมีกรุณา
อืม
ใครบูชาแล้วก็จะ มี คนรักใคร่เอ็นดูสงสารประมาณนี้
อืม
ก็คือที่วัดบางพระนะ
อ่าฮะ
พระอาจารย์ติ่งซึ่งเป็นหลานของหลวงพ่อเปิ้ลนะซึ่งเป็นลูกศิษย์อ่ะ
อืม ครับ
ท่านบอกไว้ว่า พระฤาษีเนี่ย ที่เห็นเยอะแยะที่ตั้งอยู่ที่วัดบางพระเนี่ย
อ่า
ส่วนมากโยมเอามาไว้ทั้งนั้นแหละ
ยังไงอะหมายถึงว่าเขาบูชาแล้วเขา
เพราะว่าพ
เลิกบูชา
ระฤาษีเนี่ย ไม่ใช่ว่าทุกคนจะไปบูชาได้นะ
อ่าฮะ
ถ้าบูชาไม่ดีก็มีโทษ
อ๋อ
ถ้าบูชาดีก็ทำให้เกิด สิ่งดีๆเข้ามา
อืม
เพราะฤาษี จริงๆแล้วฤาษีเนี่ยชอบอยู่ที่สงบ
อ่าฮะ
ที่เงียบสงบที่แบบว่า ไม่เป็นที่ที่ไม่ดีอ่ะส่วนมากคนเลยเอาไปไว้ที่วัด
ครับ อืม
เพราะเดี๋ยวนี้ตามมุมตามบ้าน
อืม
ก็เปิดเพลงเสียงดมเสียงดังอะไรประมาณเนี้ย
ก็มี ใช่ฮะอ่า
พระฤาษีชอบที่เงียบ
อ่า
ๆเขาก็เลยเอาไปไว้ที่วัดบางพระกันนั้นเยอะแยะเนี่ย
อืม อ๋อที่ตั้งกันอยู่นะฮะอะไร
<laughs> นั่นแหละอาจารย์ติงแกเล่าให้ฟัง
อื
แกบอกว่าเมื่อก่อนไม่มีเยอะขนาดนี้หรอก
ม เหรอฮะ
คนได้กันไปแล้วก็พอนั้นก็เอามาหลวงพ่อเปิ้ลบอกว่า เอาไปบูชาที่บ้าน บางคนก็เอาไปบูชาแล้วดีบางคนก็เอาไปบูชาไม่ดีนะอะไรประมาณเนี้ย
อ่าอ่า
เขาก็เอาไปไว้ที่วัดนั่นแหละ
อ๋อก็เลยเยอะเลยอะไรประมาณนั้นนะ
ใช่
แล้วอย่างพระอาจารย์น็อตนี่ที่เอามาบูชาตั้งแต่ทีแรกก็เพราะว่า ก็มีครูบาอาจารย์อยู่แล้วนะก็เลย บูชาเรื่อยมานะมาเล่าสู่กันฟังว่าที่วัดของ วัดตึกหิรัญราชแห่งนี้นะมีตำรับตำราเก่าโบราณนะที่เป็น
นี่อันนี้
นะ
กำลังจะทำเนี่ยหน้านี้
ฮะยังไงครับอาจารย์ หมายถึงว่ากำลังจะทำอะไรฮะหน้านี้
เป็นผ้ายันผ้าเช็ดหน้า
อ๋อผ้ายันผ้าเช็ดหน้า
เรียกว่าผ้าเช็ดหน้า
ผ้ายัน
ช้างผสมโขง
โอ้ด้านเมตตามหาเสน่ห์เลย โอ้เนี่ยนะฮะ
วันนี้จะทำอยู่
โอ้คือ อันเนี้ยจะลอกลงในบล็อกนะฮะ
ใช่
แล้วก็ใช้สกรีนเอานะฮะ คือลอกใหม่ใช่ไหมฮะไม่ได้ใช้อันนี้ไปถ่ายเอกสารแล้วไปทำแม่พิมพ์อะไรเงี้ย นะฮะคือลอกใหม่นะฮะแล้วก็ ทำพิธีปลุกเสกอันนี้ด้านช้างผสมโขง มีอะไรที่พอจะ ระบุได้ไหมครับว่าเป็น เสน่ห์ยังไงอะไรอย่างเงี้ยพระอาจารย์
ช้างผสมโขงเขาก็ผสมโขงก็คิดเอาเดี๋ยวช้างผสมโขงก็เป็นเกี่ยวกับพวก
อืม นะ
มหาเสน่ห์เมตตา
อืม นะ อันนี้เขาระบุไว้เลยใช่ไหมพระอาจารย์ จะให้บูชาเมื่อไหร่พระอาจารย์
ยังไม่รู้เลย
โอ้แต่ว่า
ว่าจะทำอยู่
มีดำริว่าจะทำ
แม่บูชาเขาจะแจก
อ๋อเอาไว้แจกเพราะว่าพระเครื่องส่วนมากเนี่ยพระอาจารย์สร้างมานี่ก็เอาไว้แจก
แจกเงียวแหละ
ใช่ไหม นี่เลยอันนี้ก็คือที่จะมีสร้างเร็วๆนี้นะฮะเป็นตำราของทางวัดใช่ไหม
ใช่
นี่เลยนะฮะก็ไว้คอยติดตาม
อืม
นะฮะใครที่อยากได้อย่างไรเนี่ยก็เข้ามากราบพระอาจารย์แล้วกันนะมา
อืม
ลองสอบถามไต่ถามเรื่อยๆแล้วกันแต่ว่ายังไม่รู้ว่ากำหนดการสร้างเมื่อไหร่เหมือนกันใช่ไหมฮะ
แจกอย่างเดียว
แจกอย่างเดียวนะฮะเพราะว่าผมก็ได้ไปเยอะแล้วเหมือนกันนะ
อืม <laughs>
วัตถุมงคลต่างๆที่พระอาจารย์สร้างนะฮะลูกศิษย์ลูกหาสร้างนี้ท่านก็นำมาแจกนะฮะซะส่วนใหญ่เนี่ย
อืม อืม
นี่ก็ ลองเข้ามานะเข้ามา เยี่ยมชมวัดนะทำนุบำรุงพระศาสนาทำบุญนู่นนั่นนี่นะตามแต่ศรัทธาตามแต่ที่จะสะดวกที่จะทำนะฮะ
อืม อืม
ก็คลิปนี้กราบรบกวนพระอาจารย์น็อตแต่เพียงเท่านี้นะครับสาธุครับอาจารย์แล้วก็ขอบคุณทุกท่านด้วยครับสวัสดีครับ
อ่า เจริญพร เจริญพร